ตอนนี้อยู่ห้วยน้ำดังนะครับ ปาย ดูถนนสักก่อนนะครับตอนนี้ถนนเปียกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ถนน ที่ไป ปายมาจากปายนะครับจะไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ฝนตกถนนลื่นนะครับเกียร์ลงมาเกียร์1เกียร์2เลยนะครับ เกียร์เปิดไฟหน้าเพื่อป้องกัน เมื่อกี้มันมีหมอกนะก็เลยเปิดไฟหน้าป้องกันไว้ จะได้เห็นกันไกลๆนะครับ กี่เราผ่านอุทยานห้วยน้ำดังมาแล้วนะครับตอนไปก็ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปก็จะเป็นช่วงลงเขาเกือบตลอดนะครับ จะได้ใช้แค่เกียร์1กับเกียร์2นะครับ วันนี้มัน ผมใส่น้ำหนักมาที่ ไม่บอกดีกว่านะครับเดี๋ยวจะตกใจ <laughs> ครับ ฝนตกนะก็ปล่อยรถไหลลงมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวไปถึงที่ที่อันตรายเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูนะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ